โอ้ เฮ้ยแม่ผมจับแม่แล้วว่าเพิ่งแม่เราปล่อยไว้ให้มันอันนั้นเลยโอ้ยน้ำมันนะ ดูนะคะนี่ค่ะ นิ่มค่ะโมเมนเพิงค่ะนิ่มค่ะ
มิม
นิ่ม หม้อ ล่อหนูสระอิไม่เอกนี่ เบิ่งเอาเลยเด้อค่ะ สุดยอดของดีอีสาน น้ำไหลซัวซัว อู้เลยนี้มาเอาแต่ดนแล้วเห็นแต่ดนแล้วนะ
อืม
แต่จนมาสีหางแล้วเนาะ ของแซ่บ ของกิน รถรถ รถ ของดีอีสานนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะวันนี้มีอาหาร จานโปรด ไม่รู้อะไรแต่ก็คือนิ่ม นิ่มเหมาะ
ใหญ่ ใหญ่มาก
อืมหวาน หวานมากๆเลย
คักแต่ผู้ภาคพี่เด้
อืม
สั่นคนดัด
หวาน
ไม่ใครไปเอา
นี่เด้ แต่ค่อย
ข้างหลัง เอาเลยเอาเลย อ้าว
เออแม่สั่งเพิ่นแล้ว
นมเอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนละบัดนี้
ได้แล้ว
ก็ไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นหัวหน้า
เอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พรีเซนเตอร์ได้ไหม
เออพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
แต่ละเบิ่ง
คุณดา
ค่อยคืนจังไรค่อยคืนจังไร
ก่อน
แม่ ฝีมือคุณมนุษย์นะคะเนี่ย
สุดยอด
แหบคอ ดู ดูดีๆก็มีรางวัล
Action
นี่วิธีการบีบน้ำมิ้มด้วยจ้ะเนี่ย มือก็สะอาดสะอ้าน เป็นถุงวัดเจไลอย่างดี ธรรมชาติโดยตรง ไม่ได้คัดกรองไม่ได้ต้มน้ำตาลใจ น้ำผึ้งล้วนๆ
สิว่าคือขายแพงแท้น้ำผึ้ง
เอ้ยนี่แหละ
น้ำตาลมันขึ้นราคา
เอออันนั้นอันนั้นโมฮูจักว่ามันมาแบบใดแต่นี่คือของจริงเลย ของจริงเลยไม่ใช่ของปลอม
ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วนๆเลย ดึงเอารวดนี่ ของสูงนะคะวันนี้ ของสูง สูงขนาดไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือละเอายากขนาดเลย อืม ผู้เฒ่าสมัยตะกี้นะ เอาน้ำผึ้งมาขวดหนึ่งเอาน้ำผึ้งมาน้อยหนึ่งมาตั้งไว้ในจาน เอาลูกปั้นข้าวนั่งล้อม ปั้นข้าวกูละปั้นให้จ้ำน้ำผึ้ง
แซ่บขนาด
แซ่บขนาด อิ่มละใครได้กินน้ำผึ้งเพราะผันได้ขึ้นสวรรค์สมัยตะกี้บ่มีน้ำตาล หาซื้อยากน้ำตาล
ของหวานก็บ่มีเนาะ
บ่มี ใช้
จะกินแนวหวานๆแซ่บๆนี่หายากเนาะ
ถูกต้อง
ข้าวต้มขนมก็บ่มีเนาะ
บ่มี อาหารอาศัยกินของป่า ดูดิ นี่คือผึ้งล้วนๆน้ำมิ้ม ผึ้งก็คล้ายๆกับน้ำมิ้มแต่ว่ามันเป็นสัตว์ตัวน้อย สัตว์ตัวเล็กมันไม่กัด ถ้าไม่ทำร้ายมันก่อนเอ้า ว่าไป ไม่ได้ทำร้ายเด้ออันนี้
แต่ผึ้งมันสิตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่แต่นี่มิ้มตอดก็เจ็บด้วย
ตอด
ดูดีเข้าโรงพยาบาลผู้ได้เพิ่งตอด ว่าที่โทรหนึ่ง
หกหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้ามาทำอะไรมารอ ถ้าใคร โดนผึ้งต่อย แล้วก็จะเข้าโรงพยาบาลแต่นี้บังเอิญว่ามันบ่แม่นเพิ่ง มันเป็นมิ้ม เป็นน้ำมิ้ม ขี่มันนี่กับเจ้ากับผู้เฒ่าเพิ่นกลับไปเฮ็ดอันนั้นเลย
อิหยัง
ไปเฮ็ดนวด
โอ
เอ้ อเอาไปทำนวด ตัดสีปากไว้ปากแตกสมัยตะกี้บ่มีลิปสติก สายผึ้ง
ย่ำกินก็ได้เด้อฮะ
อืมได้แล้วนะเออ
มันยังหวานอยู่
สายผึ้งนี่แหละสายสายขี้ผึ้ง สายขี้ผึ้ง บางคนเขาไปหลอมใส่กับเทียน หลอม เอาไปหลอม อ๋อ มันไม่มันเบิดหรอบ่
ได้แต่โซนโซนมาได้อยู่ดอก
เออ ได้อยู่บ่อันนี้บ่เอาหรอกมันมันมันเป็นอันนั้น
เป็นนาง
มันเป็นนาง
มันถอดนางสิเบิดแล้วหั่น
เออถอดสิว่าเราเฮาบ่ไปเอาแต่ที่แรก ของจริงนะคะไม่ใช่ของปลอม
ขากล้องก็บ่มี มือสั่นทดๆ
มาแล้วค่ะเอ้ย จังมามือสั่นอีหยังเนาะ
ถ่ายสดๆสั่นบ่จะพาค่อยสั่นเนาะ
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
นั่นพุทโธธัมโมสังโฆ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอีง่างพระสังกัจจาย
นี่เอ้ยฟังดีๆเด้อนี่เด้อ นี่ล่ะ ของจริงบ่แม่นของปลอมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาโลด ของอีสานบ้านเฮา
ต้อยเอายาย
อืม โอ้ยแม่มันออก
น้ำมันดียังบ่เบิดไอ้กะละมังหั่น
เออยังบ่เบิดอะไรจะฟ้า
เอาไปจ้ำถึงกะละมัง
เออ กินเบิดนี่บ่ได้ไปเข้าโรงพยาบาลบ่ได้นี่เบาหวานถามหาเลยล่ะ
เบาหวานขึ้นเนาะ
เออ น้ำผึ้งหนึ่งหยดนี่เท่ากับเป็นเบาหวานเท่าใดนี่ฮะหูเกลือ แต่บ่เป็นเบาหวานก็บ่ฮู้นะ แต่ว่า ขน้อยนี่มักเด้อ มักหวาน เพราะว่าในร่างกายนี่มันขาดเบาหวานเนาะหรือว่าจังได เบาหวานก็บ่เป็นดอกไปเช็คมากันเลย อุ้ย เอาพอละ
โอเค
อันนี้กินได้
อืม
กินได้นะคะ
นางมันก็กินได้กินได้หมดนั่นแหละมัน
นางมันก็กินได้หมดค่ะ มันไม่เป็นไรค่ะ
คุณนายแปลเสื่อมให้หมดแล้ว
ค่ะเสียมให้หมดแล้วนะคะ เสียมให้หมดแล้วค่ะ เสียมหมดแล้วค่ะเสียมหมดแล้วค่ะ อืมเนาะ